ผมพี่แป๊ะนี่รักกันขนาดไหน ผมเกิดมาทุกวันเนี่ยเพราะพี่แป๊ะช่วยผมผมกับพี่แป๊ะลูกคอหอยกับลูกกระเดือก ผมคุยพี่แป๊ะทุกวันแป๊ะเป็นคนในครอบครัวผม
ผู้กองขาพรรคมียุทธศาสตร์เรื่องการเลือกตั้งกรุงเทพยังไงบ้างไหมคะท่าน
มันต้องเป็นเรื่องของประธานยุทธศาสตร์นะ
แล้วในส่วนผู้กองต้องมาดูพื้นที่กรุงเทพด้วยนะคะในฐานะเลขา
ไม่ได้ดูครับผมดูภาพรวม
ในส่วนสกท่านเห็นว่าต้องส่งในนามพรรคหรือว่านามอิสระบ้าง
มันแล้วแต่นโยบายของหัวหน้าพรรค
ค่ะ แล้วผู้ว่าในส่วนพลังประชารัฐเราไม่ส่งใช่ไหมคะ
คือทุกอย่างมันอยู่ที่หัวหน้าพรรคท่านตัดสินใจนะครับเราอย่าไปวิเคราะห์ ไปเรื่อยทั้งที่ท่านหัวหน้าพรรคท่านไม่ได้พูดอะไรเลย
ค่ะ
ไม่ได้มีความขัดแย้งกับท่านจักรทิพย์ใช่ไหมคะ
ผมกับพี่แป๊ะลูกคอหอยกับลูกกระเดือก ผมคบกันมาตั้งแต่เด็ก
ท่านก็แต่ว่าข่าวออกมาดูเหมือนว่าจะมีชื่อของท่านเข้าไปเกี่ยวด้วยค่ะว่าจะมีการเตรียมฟอร์มทีมไว้
ๆก็ มันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนรู้ว่าผมพี่แป๊ะรักกันขนาดไหน ผมเกิดมาทุกวันนี้เพราะพี่แป๊ะช่วยผม ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันผมมาทุกวันนี้
หลังจากที่มีข่าวออกมานี้ได้ต่อสายพูดคุยกันไหมคะ
ผมคุยพี่แป๊ะทุกวัน
วันนี้ก็คุยแล้วใช่ไหมคะ
คุยกันทุกวัน
และเหตุผลอะไรบิ๊กแป๊ะถึงถอนตัวคะท่าน
ท่านก็มีเหตุผลของท่านนะครับ
ท่านได้บอกไหมคะ
ท่านก็ไม่ได้บอกเพราะผมก็เมื่อวานก็งงว่าทำไมแกท่านถึงไม่ลงสมัครท่านก็มีเหตุผลของท่าน
แล้วได้สอบถาม
มีข่าวไปลงทำนองว่าเหมือนท่านไม่สนับสนุนบิ๊กแป๊ะแล้วจะสนับสนุนท่านอัศวินแทน
โอ้พี่แป๊ะเป็นคนในครอบครัวผม แป๊ะดูแลผมตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จบเรียนร้อยมาก็พี่แป๊ะดูแลผมมาจนถึงทุกวันนี้
มีความเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าใกล้ๆแล้วอาจจะไปทาบทามกลับมาหรือว่ายังไงคะ
คือทุกเรื่องเราต้องเคารพในการตัดสินใจของพี่แป๊ะ และเคารพในการตัดสินใจของท่านหัวหน้านะครับ
จะมีส่งสกในนามพรรคไหมคะท่าน
คือทุกอย่างอยู่ที่นโยบายท่านหัวหน้านะครับเพราะว่า ผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ยินจากปากท่านหัวหน้ามากกว่า นะครับ
แต่
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่เลขาต้องมาแถลงข่าวรายวันมันไม่ใช่ นะครับ
ท่านขาและ
ครับ
คือตอนนี้มีการพูดถึงศึกในสภากลเกมในสภาท่านยืนยันได้ไหมคะว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบเกมในสภาเกิดขึ้นอีกในการเปิดประชุมวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
คืออย่างที่ท่านประธานวิปประชุมเมื่อสักครู่ นะครับท่านหัวหน้าให้แนวทางไปคุยกันนะครับว่าเราจะต้องมีมาตรการต่างๆเพื่อไม่ให้สภามีปัญหา นะครับวาระสำคัญสำคัญนะครับเป็นนโยบายท่านหัวหน้าอยู่แล้ว นะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าวาจา ของท่านหัวหน้าศักดิ์สิทธิ์ นะครับลูกพรรค ทุกคนต่างฟังหัวหน้าเป็นหลัก
มาตรการที่ว่านี่คืออะไรคะพบเปิดเผยได้ไหมคะ
คือไม่ใช่มาตรการคือเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือจากสมาชิกของพรรคเราจะต้องไปทิศทางเดียวกัน
ท่านเลขาครับยืนยันได้ไหมครับว่าในกฎหมายสำคัญที่จะเข้าสภาเนี่ยสสของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะโหวตผ่านให้ทั้งหมดเลย
คือท่านหัวหน้าสั่งการแล้วนะครับสั่งการแล้วส่วนใครจะแหกมตินี่ก็เดี๋ยวเขาก็คงจะมีเรื่องที่ต้องวางมาตรการกัน นะครับ
ท่าน
ใครจะแหกมตินี่หมายความว่าจะมีคนจะแหกเหรอครับหรือยังไงฮะ
มันไม่มีหรอกครับก็บอกว่าทุกอย่างมันจบที่ท่านหัวหน้า
อย่างนี้พลเอกประยุทธ์วางใจได้ไหมคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ท่านหัวหน้าสั่งการและกำชับนะครับ ดังนั้นเรื่องที่จะมีสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐนะครับ โหวตนะครับไม่เป็นไปตาม นะครับทิศทางของพรรคเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ในความคิดผมนะไม่น่าไปได้นะครับและท่านหัวหน้าคงไม่ปล่อยให้เกิดขึ้น นะครับ โอเคไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ชัดเจนนะครับอย่าแปลไปอย่างอื่นนะครับ
อืม
แล้ววันนี้ได้พูดคุยกับท่านนายกบ้างยังคะ
ผมว่าเรื่องพวกนี้เราก้าวข้ามไปเลยว่าพรรคเราไม่ได้แตกรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับไม่ได้แตกนะครับ ว่าไงฮะ
ท่านคะในฐานะที่เป็นเล
จะถามเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับจากประชาชนนะคะ
ครับ
แนวโน้มนี่ทางพรรคจะให้ผ่านไหมคะ
คือผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าทุกอย่างทิศทางของพรรค เป็นไปตามมติของพรรค มันไม่มีใครไปแหกมติที่หัวหน้าท่านกำหนดไว้
ท่านคะเห็นดูการเปิดตัวของพรรคเพื่อไทยที่เอาคุณอุ๊งอิ๊งออกมาตรงนี้ในสนามการเลือกตั้งข้างหน้าเราจะเป็นยังไงบ้างคะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
โอเคครับ คือเราไม่วิจารณ์นะครับนโยบาย นะครับของแต่ละพรรคนะครับแต่ ผมเชื่อวันหนึ่งนะครับที่ท่านหัวหน้าสั่งการไปยังท่านประธานยุทธศาสตร์ ถึงเรื่องนโยบายของพรรค ไม่ว่าจะ การหาเสียงกับกลุ่ม วัยใดนะครับไม่ว่าเจนใดก็ตามพรรคเรามีการเตรียมแผนเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับดังนั้นปัญหาเหล่านี้เนี่ยพรรคเราไม่เคยวิตกกังวล นะครับ